ไปในบริเวณที่เราต้องการให้ช่วยได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้จะ test สินค้านะคะ ที่ชื่อว่า instantly ageless ตัวนี้นะคะ วิธีการใช้ค่ะ เดี๋ยวจะมา test ให้ดูกันนะคะ แล้วก็พี่ท่านนี้มีปัญหาเรื่องของหลุมสิวนะคะ วิธีการใช้ก็คือให้ฉีดน้ำค่ะหลับตานิดนึงค่ะ ไปในบริเวณที่เราจะใช้นะคะ เพื่อให้ใบหน้าชุ่มชื้นนะคะ อันนี้คือน้ำเปล่าธรรมดานะ ครีมตัวนี้จะทำให้หลุมสิวหรือว่าริ้วรอยที่เราเป็นนะคะ ตื้นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะ test วิธีการใช้ให้ดูเนาะ ทีนี้อันนี้ครีมเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตอนแรกมันเป็นหลอดแบบนี้นะคะ วิธีการใช้ก็คือหักออกมาแล้วก็ใช้เสร็จเอาด้านนี้ปิดนะคะ แล้วก็บีบครีมออกมาที่นิ้วมือเนาะ โอเค ถ้าเป็นครึ่งใบหน้าแบบนี้นะคะ ก็คือให้ใช้ครีมประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฉีดน้ำไปในบริเวณครีมอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็ทาไปในบริเวณที่เราต้องการให้ช่วยได้เลยนะคะ ตรงนี้ด้วย โอเค เมื่อกี้ยังเหลือเพราะว่าอาจจะแต้มเยอะไปนิดนึงนะคะ พอทาเสร็จแล้วค่ะ ให้เราเปิดพัดลมเป่าไว้ได้เลย เพื่อให้ครีมซึมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ครีมตัวนี้ค่ะ ทาหนึ่งครั้งจะช่วยยกกระชับขึ้นมาได้เลยทันทีอะค่ะ บล็อกเอาไว้เนี่ยประมาณ 6-8 ชั่วโมงแล้วแต่สภาพผิวคนนะคะ แต่ว่าถ้าใช้อย่างต่อเนื่อง 3-6 เดือนนะคะ จะช่วยให้ริ้วรอยที่เราเป็นนะคะ หรือว่าหลุมสิวที่เราเป็นนะคะ หายถาวรได้เลยนะคะ ตื้นขึ้นมาเนี่ยประมาณ 50-80% เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ หลังจากนี้ประมาณ 2 นาทีนะคะ ว่าหลุมสิวที่เป็นแบบนี้ค่ะ จะตื้นขึ้นมาเลยไหม เริ่มตื้นขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ โอเคค่ะ สังเกตตรงบริเวณที่เราใช้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะจับให้ดูนะ ตรงนี้ค่ะเป็นบริเวณที่เราใช้นะคะ ผิวเรียบสม่ำเสมอเลยเห็นไหมคะ อันนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้ค่ะให้เราถ้าเราสนใจสินค้าตัวนี้ค่ะ ให้เราติดต่อกับคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับเราได้เลยนะคะ